Tech Time รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนคงจะคุ้นหูกับคำว่าเครื่องพิมพ์ 3 มิติกันมากขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ 3 มิตินั้นมีราคาถูกลงทำให้เราสามารถเอื้อมถึงได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และในเวลานี้ก็เลยมีการนำเอาเครื่องพิมพ์ 3 มิติไปใช้ประโยชน์ในทางที่หลากหลายมากๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ ส่วนจะมีเรื่องไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย อย่างแรกเลยคือการเอาไปประยุกต์ใช้ในวงการเทคโนโลยีการแพทย์ค่ะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวแล้วก็เกิดประโยชน์มากๆ มีการนำไปพิมพ์เป็นอวัยวะเทียม แล้วก็มีการเอาไปพิมพ์เป็นกระดูกเทียม เพื่อทดแทนให้กับผู้ที่สูญเสียอวัยวะ หรือว่าผู้ที่สูญเสียกระดูกนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ก็มีกรณีเด็กที่ไปเล่นกีฬาแล้วเกิดการบาดเจ็บที่ต้นคอ คุณหมอก็เลยใช้การสแกนแล้วก็พิมพ์กระดูกชิ้นนั้นด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติออกมาค่ะทำให้สามารถช่วยชีวิตเด็กคนนี้เอาไว้ได้ การพิมพ์อวัยวะหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิตินั้นมีข้อดีค่ะ เพราะว่ามันสามารถมีการปรับแต่งได้ทำให้เหมาะหรือว่าเข้ากับแต่ละบุคคลได้อย่างลงตัวนั่นเอง อย่างล่าสุดเองเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่ว้าวกว่านั้น คือมีการปริ้นเนื้อเยื่อเป็นเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่สามารถเติบโตได้ใช้ในการทดลองเกี่ยวกับพวกยาหรือว่าสารเคมีต่างๆ ซึ่งนี้ก็เป็นการเปิดมิติความเป็นไปได้อื่นๆ ว่าในอนาคตเราอาจจะใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิติมาในเชิงการแพทย์ได้มากกว่านี้ และก็จะช่วยชีวิตและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้ดีอีกขั้นหนึ่งค่ะ อย่างที่ 2 ความว้าวอยู่ที่เรื่องของการสร้างสถาปัตยกรรมค่ะ ปกติเราจะเห็นแต่เครื่องพิมพ์ 3 มิติทำงานละเอียดละเอียดชิ้นเล็กๆ แต่รู้หรือไม่ว่างานชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นการสร้างตึกเครื่องพิมพ์ 3 มิติก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะอย่างก่อนหน้านี้ที่จีนเองเนี่ยเขาก็มีการสร้างตึกขนาดใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว เป็นการสร้างด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติทั้งหมด แถมยังใช้เวลาไม่นานด้วย ซึ่งแม้ว่าตึกนี้เนี่ยจะไม่ได้ถูกรับรองให้เข้าไปอยู่อาศัยได้จริง แต่นี่ก็ทำให้เราได้เห็นว่าในอนาคตของการก่อสร้างสิ่งต่างๆ สามารถทำได้ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ได้มาตรฐานรวดเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วย อย่างต่อมาก็คือเรื่องของเครื่องประดับหรือว่าของชิ้นเล็กๆกันบ้างนะคะอย่างที่บอกกันไปค่ะว่าจุดเริ่มต้นของเครื่องพิมพ์ 3 มิติเนี่ยดูจะเหมาะกับการทำของชิ้นเล็กๆ เหล่านี้ซะมากกว่า อย่างดีไซเนอร์หรือว่านักออกแบบนะคะ เวลาที่ทำแบบออกมาแล้ว อยากรู้ว่าแบบนี้มันสมบูรณ์จริงหรือเปล่าก็ต้องขึ้นโครงออกมาเพื่อให้ดูได้แบบ 360 องศา ว่าจะมีผลอะไรที่ติดขัดกับการใช้งานหรือเปล่า อย่างเช่นพวกแหวนหรือว่าเครื่องประดับต่างๆ ก็มีการใช้กันเยอะมากๆ ดังนั้นการเข้ามาของเครื่องพิมพ์ 3 มิติจะทำให้การออกแบบแล้วก็การขึ้นรูปในขั้นตอนนี้ทำได้ง่ายมากขึ้นค่ะ รวมถึงปัจจุบันเองนะคะ ก็มีคนเอามาใช้ผลิตของชิ้นเล็กๆ เพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภคทั่วๆไปอย่างเราแล้ว ยกตัวอย่างเช่น การไปสั่งทำแหวน หรือว่าการไปสั่งทำตุ๊กตารูปของเรา โดยการใช้เทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ซึ่งปัจจุบันก็มีให้เห็นกันมากมายหลากหลายเจ้าค่ะ ส่วนอย่างต่อมาก็คือเรื่องของของเล่นค่ะ ของเล่นเนี่ยมันเกิดจากไอเดียของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิติ ก็จะทำให้เราได้ของเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ และก็มีเพียงชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น ปัจจุบันนี้ก็มีศูนย์เพื่อการเรียนรู้หลาย ๆ แห่งนะคะ ที่เปิดให้เด็ก ๆ ได้ทดลองคิดประดิษฐ์ของเล่น แล้วก็พิมพ์ออกมาได้เล่นจริง ๆ ผ่านทางเครื่องพิมพ์ 3 มิติอยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเครื่องพิมพ์ 3 มิติอีกหลากหลายรุ่น ที่ประดิษฐ์ออกมาเพื่อทำให้เหมาะกับการใช้งานของเด็กโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็การใช้งานที่ง่ายขึ้นทำให้เด็กๆสามารถคิดจินตนาการ และก็สร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยตัวเองค่ะ ปิดท้ายด้วยความสามารถที่ล้ำสุดๆกับการพิมพ์อาหารค่ะ หลายๆ คนสงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะเราก็มีเนื้อสัตว์ มีข้าว มีอะไรกินกันปกติอุดมสมบูรณ์ดี ทำไมเราถึงต้องมาคิดค้นเรื่องการพิมพ์อาหารผ่านเครื่องพิมพ์ 3 มิติด้วย ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอาหารที่เรากินกันอยู่นี้ไม่ใช่ว่าผู้คนทั่วโลกในทุกๆ พื้นที่จะมีโอกาสได้ทานกันนะคะ ยังมีพื้นที่ห่างไกลแล้วก็มีพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของอาหารได้เหมือนอย่างที่เราทานกันอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของการพิมพ์อาหารด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติจึงเป็นไอเดียสำคัญค่ะ โดยวิธีการค่ะเขาก็จะเอาอาหารธรรมดาทั่วไปเนี่ยไปผ่านกระบวนการค่ะ แล้วก็ใช้สิ่งนี้เสมือนหมึกของเครื่องพิมพ์ และเมื่อผ่านเครื่องพิมพ์ 3 มิติออกมาเนี่ยก็จะทำให้ได้อาหารตามรสชาติหรือว่ากลิ่นสีแบบเดียวกัน ได้คุณค่าทางอาหารเหมือนกันด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นประโยชน์สำหรับพื้นที่ห่างไกลที่ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของอาหารได้แล้ว ก็ยังเป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุด้วย เพราะว่าบ่อยครั้งผู้สูงอายุเนี่ยไม่ถนัดเรื่องของการเคี้ยว แต่ว่าถ้าเกิดกินไม่ครบก็กลับกลายเป็นว่าได้สารอาหารที่ไม่พอดีกับความต้องการของร่างกาย ดังนั้นวิธีการพิมพ์อาหารแบบนี้จะทำให้เนื้ออาหารมีความอ่อนนุ่มกว่า และก็บริโภคได้ง่ายกว่าค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือนวัตกรรมสุดว้าวที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเครื่องพิมพ์ 3 มิติที่แพร่หลายมากขึ้น แค่ปัจจุบันนี้เราก็เห็นได้แล้วนะคะว่ามันว้าวขนาดไหน เชื่อว่าในอนาคตถ้ามีการพัฒนาอย่างถูกต้องและเหมาะสมเครื่องพิมพ์ 3 มิติน่าจะเข้ามามีบทบาทในอีกหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเราแล้วค่ะ นอกจากรายการ Tech Time นะคะ ยังมีรายการ Tech อื่น ๆ จาก Droidsans Channel ไม่ว่าจะเป็น The Battle แล้วก็การรีวิว gadget ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ติดตามได้จาก playlist นี้เลย